Radio แซ่บ
อุ้ยแซ่บ
อะไรแซ่บ
แซ่บ
อะไรอะอะไรแซ่บ
Radio แซ่บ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  Radio แซ่บ
ก็ยังไปได้แฮะ 90.75 Radio แซ่บ
อปมชเล่าข่าวของเราเหมือนเดิมเวลาเดิมคลื่นเดิม FM 90.75 Radio แซ่บค่ะ พี่หญิงยังอยู่กับคุณนะคะ วันนี้เรามาดูเรื่องนี้กันเลย สมุทรสาครของเราเป็นที่น่ายินดีเนาะช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยพศ2568เนี่ยจังหวัดสมุทรสาครของเราตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 เนี่ยนะคะ โอ้โห ไม่มีค่ะ <laughs> อุบัติเหตุเนี่ยนะคะ ก็สะสม 6 วันก็ 6 ครั้ง บาดเจ็บเนี่ยแค่ 7 คน เสียชีวิตไม่มีเป็นที่น่ายินดีไหมนี่นะคะเรื่องราวดีๆก็จะมาเล่าขานให้ดูเรื่องราวไม่ดีก็มีเรื่องราวดีๆก็มีเนาะ แล้วก็กรมอุตุเนี่ย เขาก็เตือนหน่อยนะว่าทั่วไทยเลยนะคะ ฟ้าคะนองค่ะ ลมกระชากแรงนะใต้นี่ก็หนักสุดเลยเจอฝน70%เลยนะคะ ก็ระมัดระวังกันนิดนึงขออภัยกับเสียงนะคะเสียงแหบเสียงแห้งนะคะเพราะว่าออกไปเล่นสงกรานต์กับเขาเช่นกันเอาตรงไหนไม่เอาเอาแถวๆหน้าบ้านเรานี่แหละประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เราไปดูเรื่องของจำนวนผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตที่ลดลงรวมถึงสถิติรายวันเมื่อเทียบกับช่วงสงกรานต์ของปี 67 นะคะ ลดลงมากเลย10%สาเหตุเนี่ยก็เป็นเพราะว่ายังเป็นแชมป์ที่น่าห่วงใยก็คือเมาแล้วขับ แล้วก็ขับรถเร็วนะคะ ก็วิเคราะห์แล้วก็เป็นมอเตอร์ไซค์เสียส่วนมากนะคะ รถยนต์ก็ยังน้อยเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็ปีนี้ก็ลดลงกว่าปีก่อนๆนะคะ เนื่องจากว่าทุกภาคส่วนเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ช่วยกันดูแลในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนก็เลย กรมควบคุมความประพฤตินี่ก็เฝ้าระวังอุบัติเหตุกันอย่างหนักเลย ก็ทำให้คนไทยเราเนี่ยมีความสุขกับการเดินทางปลอดภัยกันนะคะ วันนี้เสียงแห้งมากเลย พักสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาว่ากันต่อ
Radio แซ่บ
อุ้ยแซ่บ
อะไรแซ่บ
แซ่บ
อะไรอะอะไรแซ่บ
Radio แซ่บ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  Radio แซ่บ
ก็ยังไปได้แฮะ 90.75 Radio แซ่บ
ช่วงนี้เรามาดูต่อกันในช่วงของวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นี้จากจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยแสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวอย่างชัดเจนเลยนะคะ หลังจากที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบในช่วงที่ผ่านมา ปริมาณผู้โดยสารที่เดินทางผ่านท่าอากาศยานทั่วไทยนะทั่วประเทศเลยเนี่ยในช่วงเทศกาลนี้สะท้อนเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวนะคะชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ดีต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในภาคธุรกิจค่ะ การท่องเที่ยวและก็การบริการที่เกี่ยวข้องทางสนามบินดอนเมืองเนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมในทุกด้านเลย ทั้งระบบ บริการตัวเองระบบลงทะเบียน ใบหน้าช่วยลดขั้นตอนการแสดงเอกสารสามารถผ่านจุดตรวจต่างๆได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะส่วนสงกรานต์ของเชียงใหม่คึกคักค่ะนักท่องเที่ยวออกมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนักท่องเที่ยวทั่วไทยและก็ต่างชาติเนี่ยรวมทั้งชาวเชียงใหม่เนี่ยต่างออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันในช่วงบ่ายนะคะแล้วก็แต่ละคนต่างก็สวมชุด ที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะแล้วก็สนุกสนานกันเลยล่ะค่ะและบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงก็เช่นกันนะคะประชาชนนักท่องเที่ยวต่างๆก็มาเล่นสงกรานต์ที่ลานเล่นน้ำนะมีจุดเติมน้ำให้ด้วยนะคะทุกอย่างบริเวณท้องสนามหลวงก็มีกิจกรรมความสุขตลอดทั้ง5วันจนถึงวันที่15เมษายน 2568นะตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาแล้วก็มีการแสดงเชิงวัฒนธรรมนะมีคอนเสิร์ตมีศิลปินนะคะโชว์บนเวทีมีกิจกรรมมโหรสพวัด ในเรื่องของเสน่ห์คนไทยนะคะกิจกรรมทั้งหมดนี้แหละค่ะก็ มีขนมให้ชวนชิมมีเวทีมวยมีหลายเรื่องราวเลยทีเดียวนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไป ชมไปเที่ยวไปละเล่นสงกรานต์ฉลองวัน ขึ้นปีใหม่ของไทยเรานะคะและนี่คือเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังนะคะในเรื่องของช่วงสงกรานต์ค่ะ
Radio แซบ
อุ้ยแซ่บ
อะไรแซบ
แซ่บ
อะไรอะอะไรแซบ
Radio แซ่บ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  Radio แซ่บ
ยังไปได้แฮะ 90.75 Radio แซบ